หน้าเห็นเห็นเลยนะครับ ก็อันอาจเอ่อมันไม่ใช่เป็นตำนานนะมันก็เป็นตามประวัติจริงๆนะครับผมก็พนมกุเลนเนี่ยมันก็เป็นแหล่งตัดหินทรายสมัยก่อนนะครับ ที่นำมาสร้างปราสาททุกปราสาทในบริเวณอ่ากลุ่มปราสาทนครวัดนครธมนี้เลยนะฮะก็สมัยก่อนเขาก็ตัดหินกันบนภูเขาเลย เสร็จแล้วก็ใช้ช้างลากลงมาจากภูเขานะครับ แล้วก็ต่อแพเอาหินขึ้นแพ ล่องมาตามแม่น้ำเสียมเรียบ นะครับ แล้วก็ไหลล่องมาเรื่อยๆจนถึงบริเวณ แล้วก็พอถึงจุดใกล้ๆสร้างปราสาทก็จะขุดคูน้ำเข้าไปให้ถึงใกล้ จุดสร้างมากที่สุด แล้วก็ยกหินขึ้น นะครับผม แล้วก็ความสำคัญอันดับสองก็คือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำเสียมเรียบ นะครับนอกจากเป็นหลังแหล่งตัดหินทรายแล้ว ก็เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำเสียมเรียบ ซึ่งในสมัย พระเจ้า ชัยวรมันที่สองนะครับ ตอนนั้นน่ะท่านย้ายเมืองหลวงไปย้ายเมืองหลวงมาบ่อยมาก มีทั้งสี่แห่งนะฮะเมืองหลวงของพระเจ้าชัยวรมันที่สองตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่แปดร้อยสอง นะครับ ก็มีที่เมืองหริหราลัยมี เอ่ออยู่บนเขาพนมกุเลนด้วยนะครับ และท่านก็ได้ปิ๊งไอเดียนะครับว่าสมัยก่อนนับถือฮินดูลัทธิไสยวนิกายนะครับ ตอนเช้าเนี่ยพวกพราหมณ์ก็จะต้องมาทำพิธีบูชาศิวลึงกันตามปราสาทต่างๆนะครับ โดยการเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เช่นน้ำนมน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะมาราดรดบนศิวลึง และน้ำที่ผ่านไหลผ่านศิวลึงและโยนีแล้วเนี่ยก็จะไหลออกทางตามท่อโสมสูตรที่เขาต่อท่อออกไปออกนอกปราสาทประชาชนทั้งหลายก็มาเอาน้ำเนี่ย ไปเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะไว้ดื่มกินไว้รักษาโรคต่างๆนะครับ แต่คงจะไม่พอใช้นะฮะพระเจ้าชัยวันที่สองท่านก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่า ไปทำมันซะบนต้นแม่น้ำพนมกุเลนเลยเอ่อต้นแม่น้ำเสียมเรียบเลยดีกว่าที่อยู่บนเขาพนมกุเลนนะครับ ก็เลยได้มีการแกะสลักศิวลึงใต้น้ำนะครับ โดยการเบี่ยงกระแสน้ำออกไปก่อน แล้วก็แกะสลักเป็นศิวลึงเป็นพันๆอันนะฮะก็มีสักมีชื่อว่าเอ่อ The River of One Thousand Linga นะครับ หรือสหัสลึงนะครับ อยู่บนยอดเขาพนมกุเลนนะฮะ แล้วก็มีพนมกุเลนเนี่ยสมัยก่อนจะมีชื่อเรียกว่ามเหนทรบรรพตนะครับผม ก็มเหนมหิสวนมเหนสวนก็คือพระศิวะนะครับ ก็เป็นภูเขาที่ประทับของพระศิวะนะครับ ก็เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำด้วย เป็นแหล่งตัดหินทรายด้วย เป็นเมืองหลวงอยู่พักหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเล่าตำนานกำเนิดศิวลึงให้ฟังนะครับผมก็ศิวลึงเนี่ยมันมีหลายตำนานนะฮะตำนานฮินดูเนี่ยมันแล้วแต่ว่าใครแต่งแต่งในช่วงไหนนะครับ ช่วงนั้นนับถือใครเป็นใหญ่นะครับก็คงทราบกันบางบางตำราก็ นับถือพระวิษณุใหญ่กว่าพระศิวะบางตำราก็พระศิวะใหญ่กว่าพระวิษณุ นะครับบางตำราก็ว่า พระพรหมอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาเองบางตำราก็บอกพระพรหมเกิดมาจากพระวิษณุ นะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าปราสาทที่เราที่สร้างโดย ฮินดูไสยวนิกายเนี่ยที่บูชาศิวลึงนะฮะสังเกตดูก็คือเวลาเราเข้าไปในปราสาทเนี่ยตอนนี้มันจะชอบเหลือแต่ไอ้ฐานโยนีละตัวศิวลึงส่วนใหญ่มันโดนขโมยหายไปหมด นะครับศิวลึงก็คือจะต้องตั้งอยู่คู่กับฐานโยนีตลอดนะครับผมฐานศิวลึงก็ของพระศิวะนะครับก็คืออวัยวะเพศของพระศิวะ ฐานโยนีก็คืออวัยวะของพระอุมาก็คือเป็นของเพศหญิง นะฮะ แต่ทำไมเราต้องเห็นศิวลึงกับฐานโยนีอยู่ในลักษณะนี้ นะฮะก็คือว่าในตัวปราสาทเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนช่องท้องของผู้หญิง นะครับหรือมดลูกของผู้หญิง เพราะฉะนั้น ก็เป็นการร่วม ถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นการร่วมสังวาสกันอยู่ นะฮะแต่ทำไมเราไม่มองเห็นเป็นอย่างนี้ นะฮะถ้าเป็นอย่างเงี้ย คือเราจะไม่มองไม่เห็นศิวลึงนะฮะแต่นี่ แบบแผนการสร้างปราสาทของเขาก็คือสร้างเพื่อจำลอง ภายในของมดลูกหรือช่องท้องของผู้หญิงที่ ศัพท์ทางเทคนิคจะเรียกว่าคันคฤหะนะฮะคันคันพระคฤหะ นะครับก็ พอเราเข้าไปมองข้างในปุ๊บเราก็จะเลยเห็นเป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับผมก็ เอ่อก็ช่างคิดดีเหมือนกันนะฮะไม่งั้นเราก็จะมองไม่เห็นศิวลึงนะครับเพราะศิวลึงจริงๆมันต้องทิ่มลงไปข้างใน นะครับแต่นี่พลิกออกมามองจากข้างในนะครับก็เหมือนเวลาเราเข้าไปในตัวปรางปราสาทต่างๆก็เหมือนเราเข้าไปในมดลูกของผู้หญิง นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเห็นอย่างชัดเจนที่เกาะแก่นะฮะศิวลึง สองคนโอบอันเบ้อเร่งเลยนะครับใหญ่มากๆนะครับเพราะ เกาะแกเนี่ยมันเป็นเอ่อตอนนั้นที่เมืองหลวงที่เกาะแกที่สร้างขึ้นมาเนี่ยที่เมืองพระนครหรือยโสธรปุระเนี่ยก็ยังมีกษัตริย์ครองอยู่นะครับก็คือพอพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งเนี่ยย้ายมาที่ จุดศูนย์กลางก็คือภูเขาพนมบาเค็งหลังจากพระองค์สวรรคตไปก็มีลูกชายของสองสององค์นะฮะก็คือพระเจ้าหันษาวรมันกับพระเจ้าอีสานวรมันสององค์ นะครับแต่ในยุคนั้นเองก็มีพระเจ้าอาของกษัตริย์สองพระองค์เนี้ยก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว
ได้แยกตัวออกมา
อ้าว one
ตั้งเมืองหลวงที่เกาะแก
one dollar please
นะฮะทำให้ตอนนั้นอ่ะ
หลายอย่าง
เหมือนมีเมืองหลวงสองเมือง นะครับแข่งบารมีกันอยู่นะครับทำให้ศิลปะ ยุคเกาะแกเนี่ย จะเน้นความใหญ่โตเป็นหลักนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป
I don't want to one dollar please.
เดี๋ยวเราจะได้เห็น เทวรูปหรือหน้าบัน หรือทับหลังต่างๆที่มีขนาดใหญ่โตผิดปกตินะครับก็เป็นการแข่งบารมีแข่งอำนาจกันระหว่างเมืองหลวงที่เกาะแกกับเมืองหลวงที่เมืองพระนครนะครับผม เป็นการแข่งบารมีกันแล้วก็ศิลปะยุคเกาะแกจะมีจุดเด่นอีกอันนึงก็คือชอบแกะสลักเป็นถ้าเป็นรูปสัตว์หรือรูปสัตว์หิมพานต์ต่างๆเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะที่มีการเคลื่อนไหว นะครับก็คือจะไม่อย่างครุฑถ้าแกะเป็นครุฑก็ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นครุฑยืนเฉยๆจะต้องเป็นรูปครุฑที่กำลังก้าวย่างนะครับจะเป็นมีแสดงถึงการเคลื่อนไหวนะครับ